ได้เอามือขวา ทับมือซ้ายวางไว้ที่หน้าตัก เอาเครื่องสักการะวางไว้ก่อน หลังจากนั้นนั่งปรับอารมณ์พักหนึ่งก่อน สูดลมหายใจเข้าออก ให้รู้สึกเหมือนกำลังพักผ่อนสบายๆปล่อยวางทุกสิ่งลงชั่วขณะงดเว้นการพูดการคุย ทำจิตใจของตนให้ผ่องใส หลับตาลงเบาๆทำความรู้สึกเหมือนลืมตาขึ้นภายใน น้อมดูไปตรงส่วนของปลายจมูก ในขณะที่เราหายใจเข้าหายใจออก ลมจะเคลื่อนผ่านโพรงจมูก ภายในโพรงจมูกของเรานี้จะมี เยื่อผนังผิวที่บาง มีความไวต่อการรับสัมผัส ในเบื้องต้นนั่งดูการกระทบของลม ว่าเวลาที่เราหายใจเข้าหายใจออกลมสัมผัสตรงไหน หายใจเบานักไม่พบก็แรงขึ้นซะหน่อย จนเห็นปรากฏแล้วว่ามันอยู่ตรงไหน หลังจากนั้นให้ยึดเอาตรงนั้นแหละเป็นเครื่องดูเบาๆขณะที่เราหายใจเข้าเราก็น้อมดูเบาๆไปที่จุดสัมผัสของลมนั้น ในขณะที่เราหายใจออกเราก็น้อมดูเบาๆที่จุดสัมผัสของลมนั้น คนเราที่บอกว่าทำสมาธิแล้วจิตไม่สงบเพราะเราไม่มีเครื่องยึดเครื่องเกาะของจิตภายใน จิตจึงล่องลอยภาวนาอยู่จริงแต่จิตไม่มีเครื่องเกาะมันก็ลอยไปตามอารมณ์ หลักของการเจริญอานาปานสติต้องหาเครื่องยึดเครื่องเกาะของจิตให้ได้ก่อน นั่งหายใจไปสักพักหนึ่งจนมันปรากฏ แล้วเราก็น้อมดูเบาๆอย่างนั้นทั้งหายใจเข้าหายใจออกสักพักหนึ่ง ลมหายใจของเราจะปรากฏชัดขึ้น เมื่อลมหายใจชัดแล้วให้แยกลมหายใจออกเป็นสองส่วน ขณะหายใจเข้าให้เอาคำภาวนาว่าพุทไปประกอบกับลมหายใจ ทำให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเสมอกัน โดยมีจุดดูเบาๆที่จุดสัมผัสของลมนั้น ในขณะหายใจออกให้เอาคำภาวนาว่าโธ ไปประกอบกับลมหายใจ ทำให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยมีจุด ดูเบาๆที่จุดสัมผัสของลมนั้น นั่งทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทำให้จิตผ่องใส สักพักหนึ่งจิตของเราจะค่อยๆสงบลงสงบลง ที่สุดจิตของเราจะหยุดจะนิ่ง จะเกิดความสว่างขึ้นภายใน บุคคลใดสามารถทำจิตของตนให้หยุดให้นิ่งได้เพียงช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น บุคคลนั้นขึ้นชื่อว่าปิดอบายภูมิแห่งตนได้ บัดนี้ขอเชิญเราทั้งหลายพึงตั้งใจ เจริญจิตภาวนาโดยพร้อมเพรียงกัน ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านโดยทั่วกัน จากนี้ไปก็คลายออกจากสมาธิแต่ยังคงรักษาไว้ซึ่งความสงบ น้อมระลึกนึกถึงกุศลผลบุญ แล้วตั้งใจอธิษฐานจิต อุทิศส่วนกุศลผลบุญไปถึงบิดามารดา ครูประชาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวรและญาติของพวกเราทั้งหลาย ขอบิดามารดา ครูประชาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร และญาติของพวกเราทั้งหลาย จงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ และขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุขเถิด ขอบุญกุศลทั้งหลายจงถึงเหล่าทวยเทพเทพาอารักษ์ ที่สถิตปกปักรักษารอยพระพุทธบาท และเทพยดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ท่านเจ้าพ่อเขาคิชฌกูฏเจ้าพ่อขุนด่าน พญามือเหล็ก พญามือไฟ เจ้าแม่ลับแล และพ่อปู่ฤาษีทั้งหลาย ตลอดจนถึงเหล่ายักษ์ผู้ทำหน้าที่ปกปักรักษาดูแลความปลอดภัย ให้กับญาติโยมทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีส่วน ในกุศลผลบุญ และขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขเถิด ขอบุญกุศลทั้งหลายจงถึงเหล่าบรรพบุรุษ ผู้พบเห็นรอยพระพุทธบาทตั้งแต่ครั้งแรก และทุกผู้ทุกนาม ที่มีส่วนในการขวนขวายในเทศกาลงานนมัสการรอยพุทธบาท ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน จงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ และขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุขเถิด ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงถึงเหล่าสัมภเวสีและดวงวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย ขอเหล่าสัมภเวสีและดวงวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย จงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ แม้ตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์เมื่อท่านทั้งหลายมีความสุขอยู่ ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบุญกุศลทั้งหลายจงถึงเหล่าสรรพสัตว์ทั่วสากลจักรวาล ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วสากลจักรวาลจงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ แม้ตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ เมื่อท่านทั้งหลายมีความสุขอยู่ ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จากนั้นขอเชิญเราทุกท่านพึงอธิษฐานจิตระลึกนึกถึงกุศลผลบุญ และน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ไปยังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ จงมีพระเกษมสำราญอยู่เป็นมิ่งขวัญ ของปวงชนชาวไทยชั่วกาลนาน หลังจากนั้น ให้เราตั้งจิตระลึกนึกถึงกุศลผลบุญ แล้วถวายไปยังพระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณ ขอให้พระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเราปวงเหล่าศิษย์ชั่วกาลนาน จากนั้นให้เราระลึกนึกถึงกุศลผลบุญ แล้วอ้างถึงอำนาจในการมากราบไหว้บูชารอยพระพุทธบาทแห่งนี้ ขอเดชบารมีทั้งหลายจงปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทย ให้ปราศจากภัยพิบัตินานาประการ ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย หรือเหตุแห่งแผ่นดินไหวใดๆก็ตาม จงอย่าได้มาบังเกิดเบียดเบียนบีทาผืนแผ่นดินไทย ด้วยเดชอำนาจแห่งการมากราบไหว้บูชารอยพุทธบาทณบนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้ จากนั้นให้เราทั้งหลายพึงตั้งกัลยาณจิตแผ่ไมตรีจิตนึกถึงคนไทยทั้งชาติ ขอให้คนไทยทั้งชาติจงมีความรักมีความสมัครสมานมีความสามัคคีปรองดองกัน ร่วมกันในการที่จะทำรงไว้ ซึ่งสถาบันชาติสถาบันศาสนาและเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันขององค์พระมหากษัตริย์ ให้อยู่คู่กับสังคมไทยชั่วกาลละนานเทิน ต่อไปจะเป็นการขอพร การขอพรพระเดชพระคุณท่านพ่อแสดงเอาไว้ว่า ถ้าเราขอหลายอย่างมันก็สำเร็จแต่อาจจะช้าหน่อย ดังนั้นใครอยากจะให้เกิดความสำเร็จฉับพลันทันทีให้ขอสักหนึ่งอย่าง โยมก็ลองนึกดูอะไรสำคัญที่สุดเร่งด่วนที่สุดจำเป็นที่สุดให้อธิษฐานขอกัน อาตมาจะงดการใช้เสียงเพื่อโยมขอพร เมื่อโยมขอพรจบลงอาตมาจะให้พรอีกครั้งหนึ่ง เมื่ออาตมาให้พรจบลงให้ทุกท่านกล่าวคำว่าสาธุขึ้นดังๆสามครั้งโดยพร้อมเพรียงกัน บัดนี้ขอเชิญทุกท่านพึงตั้งใจอธิษฐานจิตขอพรโดยพร้อมเพรียงกันเถิด อาตมาภาพ ในนามตัวแทนของพระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณ ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของรอยพระพุทธบาทณบนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้ บุญบารมีพระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณ อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าทวยเทพเทพาอารักษ์และพ่อปู่ฤาษีทั้งหลาย ตลอดจนถึงบุญกุศลทั้งปวง ที่พวกเราทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ จงรวมเป็นตบะเป็นเดชะชัยเป็นพรอันประเสริฐ อำนวยอวยพรชัยญาติโยมทั้งหลาย จงเป็นผู้ปราศจากทุกข์ ปราศจากโศก ปราศจากโรคปราศจากภัย โยมทั้งหลายมีความคิดมีความปรารถนาใดๆอันเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยมงคลแล้ว ขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุสาธุ สาธุ
ตั้งใจวันทาพระกัน วันทามิพันเต
วันทามิพันเต
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมังทเมพันเต
ธรรมะธเมพันเต
มะยากตัง
มายากตัง
ปุญญังสามินา
บุญยังสามินา
อนุโมทิตาพัง
อนุโมทิตพัง
สามินากตัง
สามินากตัง
ปุญญังไมหัง
บุญยังไมหัง
ทาตพัง
ทาสพัง
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
ตั้งใจกราบพระพร้อมๆกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ทีนี้โยมหันมาทางครูบาอาจารย์แล้วก็กราบอีกสามครั้ง กราบ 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 ใครเมื่อยก็ขอให้รวยนะโยมนะ แสดงว่า